สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับทริคการเขียนงานหลังคาด้วยปลั๊กอินที่ชื่อว่า CADprofi กันนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยให้เราเข้าไปในตัวโปรแกรมก่อน ก็คือจะอยู่ทางด้าน toolbar ทางด้านบนนะคะ ที่ชื่อว่า CADprofi นะคะ จากนั้นให้เราเข้าไปในโหมดงานของงานสถาปัตย์ นะคะ แล้วก็ เลือกงานหลังคา นะคะ ตัวโปรแกรมเนี่ยเขาก็จะมีหลังคาให้เราเลือกประมาณ ห้า แบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานหน้าจั่ว หลังคาหน้าจั่วนะคะ หรือว่าในส่วนของหลังคาปั้นหยาที่เราใช้กัน บ่อยๆทั่วไปอยู่แล้วนะคะ โอเค จากนั้นนะคะเราแค่กรอกรายละเอียดต่างๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็น เค หนึ่ง ก็คือในส่วนของชายหลังคานะคะ ว่าเราต้องการชายหลังคาที่ออกมาจากตัวอาคารประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้ เราก็กรอกเข้าไปนะคะ เป็นออกมาประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ ทั้ง เค หนึ่ง เค สอง เลย นะคะ ส่วน ดับเบิลยู หนึ่ง ก็คือความกว้างของอาคาร นะคะ ที่ ผู้ใช้งานเนี่ย มีความกว้างของอาคารประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ความยาวของอาคารก็สามารถกรอกรายละเอียดเข้าไปในส่วนของ ดับเบิลยู หนึ่ง นะคะ ก็คือความกว้างของอาคาร ส่วน แอล หนึ่ง ก็คือความยาวของอาคารนั่นเองนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เราไปดูในส่วนของ slope หลังคา นะคะว่า ตัวผู้ใช้งานเนี่ยต้องการให้หลังคา slope ประมาณเท่าไหร่ นะคะ แล้วก็ความสูงของหลังคาประมาณเท่าไหร่นะคะ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ แล้วก็กรอกรายละเอียดความสูงของหลังคาได้เลยนะคะ จากนั้น ให้เรากด insert นะคะ แค่นั้นเองเราก็จะได้ในส่วนของหลังคามาง่ายๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องมาเริ่ม เขียนใหม่ทั้งหมด นะคะ เราก็จะได้ตัวหลังคามาโดยอัตโนมัตินะคะ แค่นี้เอง